เพราะว่า ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยลูกขอถวายการสอนพระบาลี ขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุสาธุสาธุ นมัสการหลวงพี่ทุกท่านนะคะ วันนี้เราต่อกันนะคะ <coughs> ต่อกันเมื่อกี้เหลือนิดเดียวแล้วเนาะ เมื่อกี้เราบางตัวเราก็ไม่ได้อธิบายเนาะ ปริเยสันติเนี่ยปริเยสันติเรามาอธิบายหน่อยก็ได้เนาะตรงนี้นะ อันนี้เขาลงอะไรคะตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย เอสะเอสะอะไรคะเอสะธาตุ แล้วตัวนี้ปริ ปริ ปรินี่เป็นอะไรคะเป็นอุปสรรค เป็นบทหน้าเป็นอุปสรรคและเอสธาตุเอสธาตุเนี่ยเป็นอะไรคะในความแสวงหา นะคะไอ้ตัวเนี้ย เอสธาตุในความแสวงหาแล้วเขาลงอะไรคะลงอะปัจจัยในไหนคะ ใน อปัจจัยในกัตตุวาจก นะคะแล้วตรงนี้ลงอะไรคะอันติจำได้ไหมที่เมื่อกี้บอกอันติอันติไหนนะคะวัตมนา วิภัต นะคะแล้วลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะเสร็จแล้ว เราก็ลงอะไรคะ ตัวเนี้ย ลงยะ อาคม แล้วก็สำเร็จรูปเป็นตามนี้เลยนะ ตอนนี้ตัวเตมาสัง เมื่อกี้ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เราตรงนี้เป็นทุติยาเราก็ใช้คำว่าตลอด ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เป็นหมวดแห่งเดือนสามใช่ไหมเขาลงอะไรคะ ตามาสังเขาก็ลงณ ปัจจัย เขาลงณปัจจัยในไหนในราคาทิ ตัดทิศ เนี่ยมันจะมีราคาทิแล้วก็ตัดทิศเนี่ยณปัจจัยที่อยู่ในราคาทิตัดทิศนะ เสร็จแล้วตัวเขาเนี่ยเขาเป็นสมาธิท้องใช่ไหมเขาก็มีอะไรคะมีอะนะอะอะไรคะ อะสมาหาละทิคุ สมา เนี่ยอะเนี่ยก็คืออะสมาหาละแล้วก็ทิคุสมาเนี่ยตัวย่อเขาเป็นอะตัวเดียวนะทิคุสมาเป็นอะไรคะเป็นภายใน ภายในอันนี้คืออะไรคือ เตอย่างไงนะ เตมาสังนะคะตัวนี้อันนี้นะเขาก็จะทำไมคะเขาเป็นณ ปัจจัยณปัจจัยอยู่ในไหนในราคาทิ ในราคาทิแล้วก็อะไรคะตัดทิศ แล้วเขาเป็นอะไรคะเขาก็จะมี มีอาสมาหาระอะ ทิคุสมา เป็นอะไรคะภายใน นะคะเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะตามลำดับแบบนี้นะคะว่าถ้าเวลาเขาเป็น อะ สมาหาระทิคุเนี่ยเขาจะวิเคราะห์ว่าอะไร เขาก็วิเคราะห์ว่าตโยตโยแปลว่าสามนะคะมาสาแปลว่าเดือนนะเดือนสามถูกไหมคะเสร็จแล้วทางด้าน รูปสำเร็จอะค่ะรูปสำเร็จขวามือก็เขียนว่าติมาสา ตรงนี้เขียนว่าตโยตโยมาสาเนี่ยทางด้านซ้ายเนี่ยตโยมาสาเรียกว่ารูปวิเคราะห์ด้านขวาเรียกว่ารูปสำเร็จติมาสาอันนี้คืออะนะ อาสมาหาระทิคุสมานะคะตอนนี้พอเป็นตัวณปัจจัยณปัจจัยที่อยู่ในไหนคะ ในราคาทิตัดทิศ เขาก็จะมีการวิเคราะห์ว่าอะไรคะ วิเคราะห์ว่าติ มาสานังเนี่ยอานังอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วอะไรคะเขาก็ต้องตามด้วยไอตัวปินโดเนี่ย ปินโด นะคะอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเขาก็จะตามด้านขวามือก็คือเตมาสัง เนี่ยอันนี้คือรูปสำเร็จ แต่อันนี้เป็นรูปวิเคราะห์ซ้ายมือเนี่ยเป็นรูปอะไรคะ รูปวิเคราะห์ ค่ะซ้ายมือนะเป็นรูปวิเคราะห์เนี่ยนะเขาก็จะเขียนว่า ติ แล้วก็มาสานัง นะแล้วก็อะไรคะ ปินโด ส่วนขวามือเขาเรียกว่าอะไรคะรูปสำเร็จ เขาก็จะเขียนว่าเตมาสังอันนี้คืออะไรคะอันนี้คือณปัจจัย ในไหนคะในตัดทิศชื่อว่าราคาทิตัดทิศ นะคะลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ตอนนี้ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะที่เราเมื่อกี้เราค้างกันอยู่เตมาสังจบแล้วเนาะ เราเหลือบรรทัดล่างสุด บรรทัดล่างสุดตรงนี้เนาะเพราะตรงนี้เราแปลแล้วเนี่ยพึงอยู่เนี่ยแปลแล้ว เราถึงตรงนี้นะ ไม่ยังเมื่อกี้เราบอกแปลว่าอะไรแปลว่าเราแปลว่าข้าพเจ้าอันนี้ก็แปลว่าอันว่าจุดๆๆนี่อันว่าจุดๆๆทั้งหลายอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วตรงนี้มะยังแปลว่าอะไรข้าพเจ้า ก็แปลว่าเราก็ได้อันว่ามะยังอันว่าข้าพเจ้าทั้งหลายอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ตัวนี้ปฏิฐายะเนี่ย เห็นไหมตรงนี้มันมาจากยะเนี่ยมันมาจากอะไรมาจากไอ้ตู ตุนะ ตวา ตวานะอันเนี้ยสามตัวเนี้ยมันเรียกว่าอะไรคะตูนาธิ ปัจจัย อันนี้พอเขามีอุปสรรคคือปฏิเป็นอุปสรรคใช่ไหมอยู่ข้างหน้าถ้ามีปฏิอุปสรรคตูนาธิปัจจัยเขาแปลงไปอะไรคะ นาธิปัจจัยเขาจะแปลงร่างเป็นยะ ตัวนี้ แปลงร่างเป็นยะนะคะยอยักษ์ตัวเดียวนะเพราะว่ามันมีอะไรอุปสรรคอยู่ข้างหน้านะตุนาธิปัจจัยเลยแปลงร่างเป็นยะ เขาก็ตรงนี้เขาก็จะแปลว่าตั้ง อยู่ เฉพาะ ตอนนี้ตุนาธิปัจจัยแปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้ว
อืม
นะตุนะตวาตวานะเนี่ยแปลว่าแล้วตั้งอยู่เฉพาะแล้วโอเคไหมคะ ปฏิฐายะนะคะ ได้แล้วเนาะปฏิฐายะก็เป็นอะไรคะเป็นกิยาใช่ไหมคะ ปฏิฐายะเป็นกิยาแปลว่า ตั้งอยู่
เกาะอะไร
เฉพาะ แล้ว นะคะแล้วเป็นอะไรคะปฏิบทหน้าก็คืออะไรคะ คืออุปสรรคใช่ไหมคะแล้วนี่คืออะไรคะตรงนี้ถาธาตุใช่ไหม ถาธาตุถาธาตุเลยคะ ในความเลยคะ ในความตั้งอยู่ ตัวเนี้ย อ่านเป็นถอถุงนะถาธาตุในความตั้งอยู่เนี่ยแปลว่าตั้งอยู่นะคะเสร็จแล้วบวกใครคะบวก ตูนาธิปัจจัย นะตูนาธิปัจจัยมี3ตัว ตูนะ ตะวา ตะวานะอย่างนี้นะ เสร็จแล้วซ้อนใครคะตัวเนี้ยมันเป็นอะไรคะพยัญชนะสังโยค1ซ้อน2เนี่ยเห็นไหมมีจุดข้างหน้าพินทุเนี่ย อันนี้คือวรรคอะไรคะวรรคตะตะใหญ่ ตะวรรค เนี่ยเรียกว่าตะใหญ่นะซ้อนเข้าไปก็เรียกว่าตรงนี้ก็ถาธาตุนะ โอเคแล้วเสร็จแล้วมาถึงตัวตั้งอยู่เฉพาะแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูตรงนี้ต่อเราแปลตัวนี้ไปแล้วแปลตัวนี้ไปแล้วเราก็ต้องมาทำไมคะลูกศรซ้ายมือแต่มันอยู่บรรทัดบนเห็นไหมมันอยู่บรรทัดบนเราต้องเปิดดูดีๆนะ ตรงนี้ยังไม่ได้แปลถูกปะ พอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเราก็รู้เลยเนี่ยสระเออย่างเงี้ยเอสุเป็นอะไรคะอยู่ทางด้านพระหัวจนะอยู่ตรงไหนสัตตมีวิภัตติไง มันก็ต้องแปลว่าในใช่ไหมแล้วก็ต้องมีอะไรคะทั้งหลายอย่างนี้ใช่ไหมในแล้วนี่แปลอะไรคะทับศัพท์ สรณะ ในสรณะทั้งหลายแปลทับศัพท์นะ
ใน
เราก็มา เราก็แปลตัวนี้ไปแล้วแปลตัวนี้ไปแล้วแปลตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมพอเราแปลกิริยาเสร็จใช่ไหมเราก็มาแปลกิริยาคุมภาคเมื่อกี้เป็นอะไรคะกิริยาในระหว่างใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยแปลไปแล้วแล้วก็ขั้นไว้เลยทุกครั้ง แปลกิริยาคุมภาค ตัวนี้ พอเราแปลตัวนี้เราจะเห็นว่า ตัวนี้ มันเชื่อมกับตัวนี้อันนี้เป็นอะไรคะ ตัวนี้เป็นประธาน อันนี้เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะพหูวจนะอันนี้ก็ต้องเป็นพหูวจนะใช่ไหมแล้วดูตรงนี้อามะ เนี่ย เห็นไหมตรงลงด้วยอาเนี่ยอามะตรงขึ้นอะไรมายังใช่ไหม ตรงนี้เป็นอะไรคะเป็นสนธิ สนธิก็ตัดบทแบบนี้เป็นสองศัพท์ พอเราตัดบทเป็นสองศัพท์เราดูติติเป็นอิติไหมเป็นเพราะอะไรเพราะข้างหน้าเป็นสระอาสระอาเสียงอะไรเสียงยาวคือทีฆะสระใช่ไหมเสียงยาวตัวนี้ก็เลยเป็นอะไรคะติตัวนี้ก็เลยเป็นอิติ แล้วตัวนี้ก็เป็นศัพท์ของเขาเนี่ยก็คือตัวนี้นะคันไหยามะเนี่ยคันไหยามะนะ เสร็จแล้วเขาแปลว่าอะไร ไอ เห็นไหมไอยามะเมื่อกี้เห็นไหมสัตตมีวิภัตอะ
อืม
สัตตมีวิภัตอะจำได้ปะที่เมื่อกี้เพิ่งอะไรไอยุงอะไรน่ะแปลว่าพึง ใช่ป่ะแปลว่าพึงแล้วตัวเนี้ยเนี่ย คันหะเนี่ย อันเนี้ยไออย่างเงี้ยปุ๊บเราก็รู้ทันทีเลยแปลว่าอะไรถือเอา คันหะทานแปลว่าถือเอาใช่ไหมหรือจะแปลว่ารับก็ได้เพราะฉะนั้นเราแปลว่าถือเอานะแต่นี้ตัวเขาตรงนี้เป็นไอยามะ ไอยามะไอยามะแปลว่าเป็นสัตตมีวิภัต
อืม
สัตตมีวิภัตแปลว่าพึงใช่ไหมพึงอะไรคะ พึงถือ พึงถือเอา เห็นไหมพอเข้าใจไหมคะ เพราะตัวนี้อิตินะไม่เกี่ยวกันนะ เสร็จแล้วก็ <coughs> ต่อมา <coughs> เราแปลกิยาคุมภาคเสร็จเราก็ต้องตัวขยายกิยาคุมภาคใช่ไหมเนี่ย
อืม
บทขยายกิยาคุมภาคก็อยู่ข้างหน้าเขา ใช่ไหมก็ตัวนี้เป็นอย่างนี้เราก็ดูตรงนี้อานิ เห็นไหมตัวนี้ทำไมคะตัวนี้เป็นพหูอันนี้ก็ต้องเป็นพหูวจนะเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ เราก็แปลตัวนี้ก็แปลอะไรคะ เราก็ดูกิยาก่อน ถือหรือว่ารับเนี่ยถือเอา ถือเอารับเอาอะไรเงี้ยแปลว่าทำไมมันเรียกละมันเป็นสักกรรมธาตุ สักกรรมธาตุมันต้องเรียกหาใครเรียกหากรรม เวลาเขาเรียกหากรรมก็ต้องเรียกหาใครฮะซึ่ง อยู่ตรงนี้ ซึ่งคืออานิไง
อืม
อานิเนี่ยมันเป็นตรงพหุวจนะนะมันจะมีปัทมากับทุติยาใช่ไหมไอ้ตรงกุลานิจำได้ไหมแล้วก็กุลานิมันมีสองตัวตรงนี้เป็นทุติยาพหุวจนะตัวนี้นะเพราะฉะนั้นก็คือตัวนี้คืออานิถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คืออะไรซึ่ง
ทั้งหลาย
จุดจุดจุดใช่ไหมทั้งหลายใช่ป่ะและอันนี้แปลว่าอะไรศีลไง ศีลเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยศีละแปลว่าศีลซึ่งอะไรคะ ซึ่งศีล ใช่ไหมคะทั้งหลายแล้วก็จบอิติดังนี้ตอนจบทำไงมีจุด full stop แปลว่าอะไรคะแปลว่าต้องมีอย่างนี้ เวลาบอกว่า ซึ่ง ศีลทั้งหลายอิติ
ดังนี้
ดังนี้ อย่างนี้อันนี้คือยกศัพท์นะ โอเคไหมคะ พอเข้าใจกันหรือเปล่า
นาบุญครับ
เข้าใจกันไหมคะ
เข้าใจ
ไม่ แบบละเอียดนิดนึงเนาะพอ คงไม่รำคาญว่ามันละเอียดมากเนาะใช่ไหม ตอนนี้เรามาเอาตัววะอันนี้ก่อนวะใส่ยุงนะ วะใส่ยุงเนี่ย ตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นกริยาแปลว่าอะไรคะแปลว่าพึงอยู่ เป็นอะไรคะตัวนี้วอแหวนสอเสือวัสธาตุ วัสธาตุไหนคะในความอยู่ เห็นไหมคะแล้วลงอะไรคะลงอปัจจัยอปัจจัยอยู่ในไหนคะในกตุวาจก เห็นไหมอยู่ในกตุวาจกแล้วก็ลงอะไรคะ ลงไอ้นี่ไอยุง ไอยุงไหนไหนคะสัตตมีวิภัตติ ค่ะใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วก็สำเร็จรูปเป็นตามนี้เลยตัวนี้ตัวอาหังสุค่ะอาหังสุเนี่ยมันเป็นอาหะใช่ไหม ตอนนี้เราก็ดูไอ้ตัวนี้มันมาจากไหนมันมาจากไอ้เนี่ย ภูธาตุ ภูธาตุมันแปลงเป็นอะไรคะมันแปลงเป็นอาหะ เข้าใจไหมคะพอมันแปลงเป็นอาหะเสร็จ อาหะเนี่ย เราก็แปลงเป็นอะไรคะเป็นอุงอะค่ะนะพอเราแปลงเป็นอุงเนี่ยเราก็ยังแปลงเป็นอุงได้แล้วก็แปลงอุงเป็นอะไรคะเป็นอังสุ คือภูธาตุเนี่ยมันเป็นอาหะแล้วมันแปลงอะไรคะ แปลงอุงเนี่ยให้มาเป็นอะไรคะเป็นอังสุอยู่ในไหนคะ อยู่ในอัจฉตนี วิภัตติ อย่างนี้นะคะ ตัวมันตัวเนี้ยมาจากไหนมาจากตัวเนี้ยอุง มันก็แปลงได้หลายอย่างมันก็แปลงเป็นอังสุ อย่างเงี้ยมันแปลงได้หลายตัวด้วยกันนะคะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าภูธาตุในความกล่าว เหมือนมันดูไม่ออกเลยนะตรงเนี้ยแต่เราต้องจำเพราะว่าตัวนี้มันสำคัญเพราะมันใช้ตลอดนะ ตอนนี้ที่เราใช้ก็คือใช้ในกรณีที่เป็น เอกวจนะก็เป็นอาหะถ้าอันนี้เป็นอะไรคะเป็นพหุ อันนี้เป็นอะไรคะเอกะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เนาะ ไอ้ส่วนในพวกเนี้ยมันก็ทับศัพท์บางอย่างมันจะทับศัพท์ไปเลยนะมันก็จะไม่ได้ยากนะ แล้วตัวบางตัวที่ยังไม่ได้บอกบทเนี่ย ก็ไว้คราวหน้านะแต่ส่วนใหญ่จะบอกบทแล้วเนาะ บอกละเอียดด้วย ก็ อนุโมทนาสาธุทุกท่าน ถ้าสอน ช้าไปหรือเร็วไปอะไรอย่างเงี้ยให้บอกเนาะอันนี้เร็วไปหรือช้าไปคะ
ได้ครับได้ครับ
ใช้ได้เลยเนาะแล้วก็รายละเอียดอะที่เราสอนแบบละเอียดเพราะว่า เราจะแปลได้ทุกเรื่อง เพราะว่าเรารู้หลักว่าตรงไหนประธานตรงไหนกริยาในระหว่างตรงไหนกริยากุมภาคตัวไหนตัวขยายอะไรเงี้ย แล้วพอเรารู้หลักแล้วว่ามีประธานแล้วต้องอย่าลืมไอ้กริยากุมภาคไม่นั้นเราโดนปอเข้าใจไหม แล้วบางทีเราก็โดนปอตรงประธานบางทีเราก็โดนปอตรงกริยากุมภาค มันโดนหนักอะตรง6คะแนน นะแล้วเดี๋ยวข้างหน้าเรามาต่อตรงเรื่องเดียวกันนี้ต่อนะ ค่ะแต่พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้สอนนะมันก็ยุ่งนิดนึงนะคะ ก็อาจจะของดนะพรุ่งนี้ค่ะ สาธุค่ะทุกท่าน